ย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุการณ์วันที่ 7 สิงหาคม พศ 2508 สังคมไทยอยู่ในยุคที่การเมืองถูกปกครองด้วยระบอบเผด็จการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และจอมพลถนอมกิติขจร การแสดงออกทางการเมืองของประชาชนถูกจำกัดอย่างเข้มงวด และมีการปราบปรามผู้เห็นต่างอย่างรุนแรงอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี
พ.ศ. 2485
ได้ถูกปราบปรามและดำเนินคดีอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ต้องหลบหนีเข้าป่า และไปจัดตั้งฐานที่มั่นในพื้นที่ชนบทในจังหวัดต่างๆ ซึ่งในขณะนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมค่อนข้างสูง ประชาชนขาดแคลนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และไม่ได้รับความเป็นธรรมและเหลียวแลจากภาครัฐ เหตุผลที่นำไปสู่การจับอาวุธ การปราบปรามอย่างรุนแรง รัฐบาลใช้มาตรการทางกฎหมาย และกำลังทหารเข้าปราบปรามสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และผู้ต้องสงสัยอย่างหนัก ทำให้พวกเขาเห็นว่าการต่อสู้ด้วยวิธีสันติไม่เป็นผล 2. อิทธิพลจากภายนอก ในช่วงสงครามเย็น ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและจีน ต่างมีชัยชนะในการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้รับการสนับสนุนทั้งด้านยุทธศาสตร์และอาวุธ 3. ปัญหาในชนบท พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ใช้ปัญหาความยากจน ความไม่เป็นธรรม และการถูกเอาเปรียบในพื้นที่ชนบทเป็นเครื่องมือในการระดมมวลชน โดยได้นำเสนออุดมการณ์คอมมิวนิสต์ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน หลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้เตรียมการมาพอสมควรแล้ว วันที่ 7 สิงหาคม พศ 2508 ก็ถือเป็นวันที่จะประกาศสงครามปฏิวัติกับรัฐบาลอย่างเป็นทางการ โดยมีเหตุการณ์ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลที่บ้านนาบัว อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นฐานที่มั่นแห่งแรกของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในภาคอีสาน เหตุการณ์นี้ถูกเรียกขานว่าวันเสียงปืนแตก และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นสงครามประชาชน ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยใช้ยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองในการทำสงครามกองโจรกับรัฐบาล สุดท้าย สงครามนี้ก็เริ่มเสื่อมลงหลังจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลในยุคนายกรัฐมนตรี
พลเอกเปรม ติณสูลานนท์
ที่ออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี
66/2523
โดยมีสาระสำคัญคือ การเปลี่ยนยุทธศาสตร์จากการทหารนำการเมืองมาเป็นการเมืองนำการทหาร คือการเปิดโอกาสให้สมาชิกพคท.กลับคืนสู่สังคม และเข้าร่วมพัฒนาประเทศได้ โดยไม่มีความผิด ทำให้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยทยอยวางอาวุธและยุติการต่อสู้ในที่สุด